เอาช็อตน่ารักน่ารักของคอนเมื่อคืนมาให้ดูทุกคน มุมน่ารักของน้องๆ เขาน่ารักมาก เขาแบบ ไม่พูด เราจะไม่พูด เราจะไม่ขยี้ เตี๋ยวเพลินอย่างเงี้ย ไม่พูดดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ เขาเพื่อนกัน เราจะ อีนี่ไม่ได้ นี่แหละความน่ารักของเขาทุกคน แล้วธนดลเวลามองปายอะ คือตอนมองนี้แบบ ละลายจ้า เล่นอะไรกันคุยอะไรกันมันน่ารักมันโบ๊ะบะโบ๊ะบะไปหมดไง ไอ้โบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่คือเข้าขากันนะ คือแบบ คนหนึ่งส่งคนหนึ่งรับดีแล้วบุ๋มชอบตอนที่ไอ้นี่ด้วย ที่ พี่อาร์มก็พูดอะ ไงขอค่าตัวเพิ่ม ลูกน่ารักออกอีกอะ ชอบปายอะชอบปายลูกน่ารักออกอะ น่ารักจริงๆแล้วอีกคนนึงก็พลอยแบบ ดีใจกับเขาด้วยทำงานกันเป็นทีม แล้วก็ชอบตอนที่แบบอะไรนะพูดสุพรรณ พูดเนอร์ ปายพูดดีนะนุกไปทางมอนหน่อย คัน ไม่ขยี้เราจะไม่ขยี้เราจะไม่ขยี้เพื่อนกัน เราจะไม่ขยี้คู่เพื่อน ดูเอา ดูเอาสิจ้า ดูเองสิจ้ารออะไรล่ะดูเองสิ หืม ขนาดเตี๋ยวยังเป็นเตี๋ยวเพลินแล้วเลยดูเอาสิ เพื่อนน่ะ รวบกิจการซะงั้นเตี๋ยวกับเพลินมารวมกัน น่ารักดี น่ารัก ปกติ
ส้มแล้วที่แต่งตัวมาจากบ้านสวยขนาดนี้
มึงคนจังหวัดไหนเนี่ย
เป็นคนสุพรรณ
สุพรรณ
อะ
แม่ไม่บอกคนบ้านเดียวกัน
เอ้าเป็นคนสุพรรณอะ
บุรีรัมย์ แม่บุรีรัมย์พออยู่สุพรรณ
อ๋อเพราะสุพรรณ
เป็นลูกครึ่งสุพรรณ
อ๋อเป็นลูกครึ่งสุพรรณสุพรรณเนี่ยมันมีแม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำแคว แม่น้ำแควนี่อาบน้ำทุกวัน บ้านฉันน่ะบ้านฉันอยู่แถวแม่น้ำแควนี่แหละ
อ๋ออยู่ประจำแม่น้ำแคว
ซักผ้าอาบน้ำอยู่ตรงนั้นตลอด
โอ้
ใช่ ใช่
แล้วแม่น้ำที่มันอยู่กลางมันแม่น้ำอะไร
อ๋อแม่น้ำแควสอง
โอเคแล้วคนที่อยู่บนเวทีทำไง
เสียเงินเสียเงิน
เสียเงิน
เสียเงิน
เอาคนกันเองอะคิดราคาเขาประมาณเท่าไหร่
ถ้าปกติก็ บอกภาษาเขาซะ มึงขยับมาไกลๆกูหน่อยสิ มันจะได้เข้ากล้องด้วยกันเนี่ย กูจะพามึงร้องเพลงอันนี้
เอาเพลงอะ
จังหวัดไหนวะ
มันต้องเนอร์มันต้องเนอร์เราเป็นคนกาญจนบุรี
เอางี้ ไม่ได้พูดกันเลย คือร้องเพลงไหน
อะ
มึงก็ต้องร้องเพลงนั้นกับกู
เออมึงร้องเพลงไหนมาเดี๋ยวก็ลองตามไป
มอนมอนใบเก่า
มอดมอดคือมอดคือมอด
มอนมอนใบเก่า
มอดที่มันเป็นตัวตัวหรือเปล่า
มอนใบเก่า แม่งเพี้ยนไปตัวเดียว
มอดใบเก้า
มอน เดี๋ยวกูหาคีย์ก่อนเนี่ย แป๊บนึง
เอา ห้ามอดยังไม่เจอหาคีก็เลย
มอนมอน มอนใบ
เอาเมื่อกี้ได้เงินมาเท่าไหร่นะ
100แบ่งกันคนละ50
ไม่แม่เสื้อดำแม่ที่มาจากพม่าน่ะ
พันเดียวเอง
1,000
พันเดียวมึงได้เท่าไหร่
พันเอา500เอา500 500
เอ้ยไป ไป ไป ไป
ครับ
เพลงนี้ไม่อยากดีดกีตาร์แล้วว่ะเอาไว้ดีกว่า แต่คิดดูแล้วนะ เพลงที่คุณมีกีตาร์ เอ๊ะ เดี๋ยวสักหน่อยจะเริ่มร้องแล้ว
โทษโทษ โอ้แล้ว อันนี้มันยังไม่ใช่ทีเด็ดจริงครับ มานี่มานี่เลยมานี่เลย เอาท่านี้มาก่อน ถ้าไม่เอาท่านี้มาไม่คืนโทรศัพท์ ซ้ำ
โอ้ก็ยังมันเบื้องหนังกลางแปลงอะเนาะ
อีกเพลงหนึ่ง
ฮะ อีกหนึ่งเพลงเหรอครับ ไม่ยากอะไร
มานี่กินปลาหมึกน้ำกันได้
อือหือ กินมากก่อน อ่ะ อ่ะกินเสร็จแล้วก็กินลูกอมด้วยนะ
เดี๋ยวบอกแต่กูคนเดียวว่ากูให้มึงกินด้วยคนละครึ่ง
ทำเองทำแค่หมูเองเหรอครับ โอ้โห ขายให้พี่เขาซื้อ
อ๋อ
แล้วก็ให้พี่เขาซื้อเพื่อเอามาให้น้อง
ครับ
อ๋อเงินเขาไม่เธอด้วย
อันนี้
การตลาด
แบรนด์อะไรมาจะโปรโมทให้แบรนด์อะไร แบรนด์ คุณ ไหน
นาย
คุณนาย
โอ้โห
แคบหมูอร่อยซื้อได้นะครับของคุณนายนะครับนี่ ดูฟังเสียง กรอบขนาดไหนกรอบขนาดไหน นี่ใครสนใจซื้อได้นะครับห่อเท่าไหร่ฮะคุณพี่ ห่อละ20 บาทแค่นั้นเองช่วงโปรโมชั่นสั่งซื้อตอนนี้ได้ส่วนลดเหลือห่อละ2 บาทนะฮะสั่งเลยครับ
ก็คือ มันเป็นการตลาดเนาะ จากห่อละ20เหลือห่อละ2
ครับ
บาท
แต่ก๋วยเตี๋ยวเพอเอ้ยไม่ใช่ แต่ก๋วยเตี๋ยวแม่ต้นกับขนมเพลิน
อ่า
ไม่มีรสครับ
อ๋ออยู่บ้านก็ไม่ สติกเกอร์ครับ ติ๊กตักติ๊กตัก
ไม่ต้องบอกไป
ไม่ต้องบอกไป ไปนุกได้1,000ไปนุกได้1,000ก็มาให้
ที่สำคัญคือต้องยกเครดิตทั้งหมดทั้งมวลให้กับทั้งสองคนนี้เนาะ นะครับ ก็ เล่นเกินค่าตัวครับผมบอกเลย นะครับ เก่งจริง ๆ นะครับ วันนี้ผมก็อดหัวเราะอดสนุกด้วยไม่ได้
ถ้าเล่นเกินค่าตัวขอค่าตัวเพิ่มได้ไหมครับ
พูดไม่ออกพูดไม่ออก
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เข้าปาก